สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS บายจินพบัณฑิตเอา ในคลิปนี้ฮะเอา320ครับท่านผู้ชม ขึ้น10ล้อเทรลเลอร์ไอ้ลงไล่เบาฮะดูสิครับ <laughs> เหลือแต่เหล็กครับท่านผู้ชม มาดูลีลาการไต่ขึ้นหางปลาฮะ สุดจะคลาสสิก เดี๋ยวจะย้ายหน้างานนะครับท่านผู้ชมจากนี้ไปจะได้เห็นทีมงานวิเชียรพืชผลไปโลดแล่นอยู่ที่โซนภาคกลางนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ฉะเชิงเทรานะครับ แหม คลาสสิกเกินนี้ไม่มีแล้วครับ ต้องเทพนะ ต้องเป็นชั้นครูนะครับ ถึงจะขึ้นแบบนี้ เชื่อครับเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีครั้งแรกแล้วฮะ เคยสอบถามอยู่เขาบอกครั้งแรกนี่ขาสั่นเลยนะ วิ่งในเขต หมู่บ้านนะผู้ชม การเคลื่อนย้ายฮะ เอาแค่หางปลาพอไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าย้ายไปไกลนะฮะ ก็ต้องเป็น โลเบตแน่นอน ไป ขับโดยจาโกย จมไหมโกย เลิกจมยัง
โอ้ยเมื่อวานมาเที่ยวแรกจมเลยเมื่อวาน
<laughs>
ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
สมชื่อจริงๆใช่ไหม
ไปลงข้างไอ้โกดัง ที่ทางที่เขาวิ่งไป เรียบร้อยแล้วทางหน้าบ้าน ไปแล้ว กินเบียร์ได้เมื่อคืนเมา มึนเลย
ไปเดี๋ยว เข้าบ้านครับไปเช็ค รถเช็ดเนื้อเช็ดตัวก่อนครับก่อนที่จะไปลุยงานแปลงใหม่ สามชาหน่อยโก้ย เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย